สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ ยินดีต้อนรับสู่
RoboCafe คร
เอาแมสออกก่อัน
บ
อ่า
จะได้พูดสะดวกสะดวกหน่อย
อ่า
วันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้จะ present ความว่างเปล่า
วันนี้ วันนี้ไม่มีอะไร ไม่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 มีอะไร ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
<laughs> ยังยังเหลืออีกเยอะ
อ๋อยังเหลือเยอะนี่เอาแบบไปประกอบของเขามา
อืม
อะไรเนี่ยเหลืองๆอ่ะเสือเหลืองเห
ให้ดูกัน
วันนี้
รอเสือเหลือง
เสื้อเหลือง
นี่
Overlord King Tiger อ๋อ Devil Hunter
Tiger DH ศูนย์ห้า
ใช่ มันคือซีรีส์ของ Devil Hunter เป็นงานจีน
Devil Hunter หมายถึงว่าเป็นงานจีนซีรีส์
ค่ายค่าย ค่าย Devil Hunter
Devil Hunter
ครับ
ค่ายค่าย Devil Hunter
อ๋อ
ฮะ
อ่า ตัวนี้
ดี เอช ห้าตัวที่ห้าแต่หนึ่งสองสามสี่คืออะไรไม่รู้
อ่า เดี๋ยว ตัวนี้มันออกมากี่ตัววะหนึ่ง
เนี่ยเบอร์ตัวที่ห้าเบอร์ห้า
อ่านี้มันเป็น ตัวนี้มันเป็นเสือ ตัวแรกมันจะเป็นหน้าตามนจะเป็นมังกร คล้ายๆมังกร คือ
อืม
มังกร
คือซีรีส์เนี้ย มันก๊อปแบบไอ้
กับวัทลุ
วาตารุมา
อ๋อคือเอาตัว
ตัวแรกมันจะเป็น
วัทลุ
เอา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 ตัวหุ่นของวาตารุที่มันเป็นตัวแคะแคะ
ใช่ เอ็กดีอ่ะเออ
อืม
มาทำเป็นขายาว
มาทำให้เป็น
แบบเท่
แบบ
อ่า
สูงสูงอย่างนี้เนาะ
แบบเท่แล้วก็หยิบตัวละคร
อ่า
อ๋อ
จากในเรื่องนะครับตัวนี้เป็นหุ่นคู่หูของพระเอก
อ๋
ใช่
ตอนแรกก็กัดกัน
อ
อืม
อ่าพระเอกเป็นมังกร
อืม
อ่าอันนี้เป็นเสือ
อ่าคู่หูอ่าคู่หูก็จะเป็นเสือ
อืม
อืมเป็นเสือ
ต้อง
อยากเห็นของจริงแล้ว
โอ้
เห็นในกระดาษได้ไงอ่ะ
นี่ไงของจริง
อ่า
อืม
อ่ะ
โอ้
โอ้โห
โห
เลียวเลียวเลียว
<laughs> มาดิบๆเลย
เลียวจริง
ของจริง คืองี้
ๆเลียวจริงเลียวจริง
มันมีกล่องแล้ว แต่พี่เอกเขาไม่ได้เอามา
อ่า
อ๋อกล่องมันกินพื้นที่มาก
อ่า กล่องกินพื้นที่มากก็เลยใส่ถุงมา
ครับ อืม
อืม
อันนี้อันนี้คือ
ครับ อันนี้
จริงๆ จริงๆ หลายๆ
ตัวหุ่น
หลาย ๆ หลาย ๆ เพจอะ หลาย ๆหลาย
อ่า
ๆ หลาย ๆ คนน่ะเขาก็ทำรีวิวไปแล้วแหละ
อืม
อืม
คนไทยก็มีทำ
ก็ อ่า
อืม
อ่า
อ่า
ซึ่งตัวนี้มันออกมานานมากแล้ว
อ่า
ครับ
แล้ว แล้วคนจีนก็ทำ
อืม
อืมอืม
อ่า เพราะมันเป็นงานจีนอะนะ คนจีนก็แบบ
อืมฮึอืมฮึ
อ่า
ไอ้นี่ก่อนอะไรก่อน
ได้ก่อนอยู่แล้ว
ครับ
อ่า ผมจะบอกว่า <coughs> อ่างานของจีนเนี่ย มันจะ ใส่เหล็กเข้าไปเยอะหน่อย
อืม
อ่า
อ่า แต่ว่าเรื่องพลาสติกเนี่ย
คือเพื่อ
ยังคมเหมือนเดิม
ยัง
อ่า
ยังบาดมือ
แหลมคม
อ่า อ่า ยังคมเหมือนเดิม
แหลมคม
ไม่ไม่ใช่คมเพราะความคมอะไร
คือ เออแม่งบาดมือเหมือนเดิม
<laughs> บาดมือ
บาดมือ
ก็คือ
แหลมคมนะครับ
อืม
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยวจะได้
ลองดู
อธิบายต่อ
เอาอันนี้ก่อนเอาตัวหุ่น
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวหุ่นออกมากัน
ก่อนนะ
คลิปนี้แบบนี้เรียก uncut ใช่ไหม
โอ้นี่พี่ พี่เอกไม่แกะเลยนะ
ยังไม่แกะยังไม่แกะครับ
เอาเหรอ
นี่ อันนี้ยังไม่แกะ
ดมก่อนไหม ดมก่อนไหม
เนี่ยเดี๋ยวดมก่อนนะ
ดมก่อน ดมก่อน อืมือ่ะ
อ ม
อ่ะมาผมช่วยถือ
พี่เอาโฟมออก
<laughs>
ครับ จุดเด่น โอ้ น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ
อืมน้ำหนักดีน้ำหนักดี
น้ำหนักดี โอ้อันนี้เรียวเรียวเรียว
เอ๊ะไอ้กล่องนี้จะเป็นอะไร
กล่องนี้จะเป็นอุปกรณ์
ยังไม่แกะแล้วนะ เป็นดาบเป็นเป็นแส้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด
อือฮึเป็นหาง
ใส่นี่ก่อน
เป็นหางนะแล้วก็เป็นปีกด้วย
ตรงแค่กุญแจมือ
ใช่ครับ
นี่เป็นปีก
โหสวยงาม
นี่พี่เขาอ่าใส่เขาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
โอเคใส่เขาก่อน
เขานี้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดไปจะไม่ใช่เลยนะสีสวย
ถ้าหล่นก็หักนะฮะ
ครับ
ขาเป็นเหล็กออกจาก แพ็กเกจ มีดาบ
อืม
มีดาบครับ ปีก
ปีก
มีปีก มีหาง หางเหมือนเป็นแส้เนาะ
หางเสือ
อ่าแล้วก็มีโล่แล้วก็กรงเล็บ
ใช่ครับ กรงเล็บ
อืม
กรงเล็บแล้วก็หน้าอก
ถอดเปลี่ยนได้ปะ
ใช่
ขอบเขียนได้
ขอสัมผัส หนักนะเนี่ย
โอ
อืม
Metal Built Eye อ่ะ
้ แต่คืองี้คืองี้ ยังไงยังไง ยังไงมันก็เป็นงานจีนน่ะแหละนะพูดถึงคือคนคนที่เขาไม่อินเขาไม่อินเขา
อ่าอ่า ก็คือไม่อิน
ก็ไม่อิน
ก็เขาก็จะเฉยๆแต่ว่าถามว่ารูปรูปแบบมันสวยไหมรูปแบบมันสวย งานจีนเนี่ยทำรูปแบบสวยแต่สิ่งที่
อืม
สิ่งที่งานจีนไม่โอเคอย่างที่บอกทุกครั้งก็คือพลาสติก
เนื้อพลาสติก
อืม
อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่งานจีนไม่ลงทุน ก็คือ character
อืม
อ่า <laughs> ใช่
มันก็คือมันก็ก๊อปมันก็ก๊อปแบบมาแหละเราเห็นเราก็รู้ว่าเป็นตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่า
character ใช่
เพียงแต่ว่า อ่าคนที่เลือกเล่นงานจีนเนี่ย ผมพูดอย่างหนึ่งว่าที่หนีไปเล่นงานจีนอ่ะเพราะบันไดไม่ทำ
ใช่
อ่า
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ผมก็ชอบลักษณะหุ่นที่มันสมส่วนไม่ค่อยชอบ
อืมอืม
เอส ดี
ไม่ไม่
แล้วพอดีเขาทำออกมา
อ๋อ
ได้ตรงนะครับ
อืมอืม
แล้วตัวเนี้ย เอ่อของออฟฟิศอ่ะเขายังไม่เคยทำ
ใช่
อืม
อืมไม่เคยมีของเล่นมาก่อน
แล้วไม่ได้ไม่ได้บอกว่า
คือออฟฟิศทำมามันก็จะทำเป็น เอสดีอ่ะเพราะ
ตัวเล็ก
ใช่
original มันคือเอส
บอยมันเป็น original ไงอ่า
ดีถูกไหม
ใช่
คือคือแต่อย่างที่ผมบอกไม่ได้บอกว่า อ่าบันไดทำงานไม่ดี
อืม
หรือว่างานจีนมันแย่เลยสักทีเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่
อืม
อืม
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่า
อือฮึ
อ่าจีนมัน ค่ายค่ายจีนมันแบบมันมันก๊อป character อะ
คือคือค่ายจีนถ้ายุคเก่าอ่ะเหมือนก๊อป
ครับ
ก๊อปทั้งไอ้นี่เลย
ดุยดุยเลย
ก็
อ่า
แต่ค่ายจีนยุคใหม่อ่ะมันคือ ซี แอนด์ ดี Copy and Develop
ใช่ใช่
คือเอา
ครับ
character มาแก้นี่เหมือนอย่าง Transformer อย่างนี้นะที่แบบ
ใช่ใช่ โอ้ก๊อปทั้งตัวเลยก็มี
รู้จุด เออก๊อปทั้งตัวแต่ว่าบางอันก็จะมีเสริมเหล็ก
แก้ไข
แก้ไข ข้อบกพร่องหรือว่าอันเนี้ย เป็น เอส ดี มันเป็นแค่แค่
พี่
ก็มาทำเป็นเด่น
พี่อย่าอย่ามา
ครับ
ทำเป็นเด่นขึ้นมาถูกไหม
จะพูดฝั่งผมหน่อยก็ได้ ใช่ใช่ใช่ก็คือก็
ฮะ
อืม
คือทำทำให้มันแบบทำให้มันแบบดูดูไอ้นี่ขึ้น
อ่า แต่โครงสร้างก็คือหลักหลักเหมือน
อือฮึ
MetalBuilt แหละ
ถูก
อ่าก็คือ
ครับ
โครงโครงข้อต่อจะใช้เหล็ก ซึ่งก็แข็งแรงอยู่
ผมจะบอกว่าไอ้เหี้ยถ้าถ้าไม่นี่นะโครงแม่งใช้โครงเดียวกับไอ้ไอ้ไอ้บาบาทอสจีนอ่ะ
อ่า
เออแม่งใช้โครงบาบาทอสจีนแบบไอ้นี่เลยแต่เพียงแต่
<laughs>
อันนี้ถอดหน้าอกได้ป่ะส
แม่งเปลี่ยน ถอดได้ถอดได้
ถอดเปลี่ยนเป็นหน้าเสือเท่กว่าดิ
ใช่แล้วก็ติดโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ถอดยากไหม ถอด อ่า
คืออย่างงี้ ตัวของเขาเนี่ย ตัวของมันเนี่ย ที่เด่นๆเลยจะเป็นจุดขยับ
อืม
อืมอืม
จุดขยับ
อืม
อ่ารูปทรง
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยที่ที่ผมผม ผมเล่นนะนะ ที่ผมได้จับได้สัมผัสนะนะก็คือ
โอ้โห
อุ้ยเนี่ยเนี่ยแม่งทิ่มละเห็นป่ะ
เจ็บเจ็บ
<laughs>
เห็นป่ะ
เจ็บ
เนี่ยเนี่ยจุดขยับมันก็
ตรงแหลมแหลมใช่ไหม
เนี่ย นี่นะจุดขยับมันก็ก็พอมี ใช่ป่ะแล้วก็ที่สำคัญ
อืม
แรกๆอ่ะยังแน่นอยู่
อืม
อืม
แต่หลังๆเนี่ยไม่รู้
อืม
<laughs>
เออมี มีอุปกรณ์มาให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีฐานมาให้สวยงามตั้งในฐานได้อะไรได้คือ
อืม อืมอืม
เป็นงานวางโชว์สำหรับ สำหรับ คนชอบสายสายแบบ
สวยงามอ่ะ
เออที่ไม่ซ้ำ
สวยงามในตู้แล้วไม่ซ้ำแล้วก็
ไม่ซ้ำกับบันไดอ่ะ
เออ
เอางี้ดีกว่า
อืม อืม
ก็ก็เหมือนไอ้มอเตอร์นิวเคลียร์เนาะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ครับ
ที่ว่า
มอเตอร์นิวเคลียร์ทำไปทำมาทำเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วนะ
อ่า
อ่า
แล้วก็มีทำเป็นแบบกันพลาด้วย
ใช่
ใช่
คือทำของแบบเหมือน MetalBuilt
อ่า
แล้วก็ไปทำแบบรุ่นรุ่นย่อมเยา
ทำเป็นกันพา อ่าแต่ใส่โครงเหล็ก
อ่า
ใช่
ใส่ไม่ใช่โครงเหล็กทั้งตัวจุด
อ่าบางจุดจุดขยับอ่ะจุดขยับแล้วก็เอาพลาสติกมาประกอบ
ข้อที่เป็นเหล็ก อะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วเอาพลาสติกมาประกอบอ่า
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งตัวนี้จะไม่ต้องประกอบตัวนี้จะเป็นสำเร็จ
บิวอ่าสำเร็จรูป
แล้วค่ายไอ้ Devil Hunter เนี่ย
อืม
แม่งไม่แพง
อืม
อืม
ตัวแม่งสามพันกว่าบาท
ใช่
แล้วพี่ดูสเกลเนี่ยแม่งหนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง
อืม
ใช่
อืมอืม
ใช่ป่ะ
ใช่
คือเต็มไม้เต็มมือดีอ่ะเต็มไม้
เออ ถูก
ใช่
ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินกำลังดี
ยืนยืนอยู่ในตู้ก็ดู
อืม
ยืนอยู่ในตู้เนี่ย
สบายเลย อืม
สวย
พอได้
เห็นเลย
เด่นเด่น
แล้วตัวนี้
ไป
ได้ที่สีด้วยนะครับ
อืม
อืมอุ้ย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 
เหลืองมัน เหลืองมันไม่ได้เหลืองแจ๋เลยนะฮะเหลืองมันเป็นเหลือง
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้ถอยแล้ว
<coughs> เหลืองมันเป็นเหลืองแบบ เอ่อเมทัลลิก
เหลืองแบบเสือเหลืองมาเลย
เสือเหลืองอ่า
อ่า
อันนี้ก็เสียบปึ๊กเข้าไป
<laughs> ใช่ครับ
อ่าติด
ได้ใช่ไหมพี่
เสียบปีกครับ
ปีกข้างหลังแค่นั้นเอง
ขอติดนะ
<coughs> อ่าตัวนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน
แข็งเว้ย
ได้ไหมฮะ
สายแข็งมาแล้วพอไม่ใช่ของเราเราก็จะรู้สึกแข็ง
สายแข็งมา <laughs> โอ้น้ำหนักเขาดี
เดี๋ยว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 เจ้าของสายแข็งมา
นี่นะครับมันก็จะเป็นตัวผู้ตัวเมียสอง
อ่า
สองชิ้นประกบกัน
สายแข็งอะสายแข็ง
พี่ไม่ตรงจุดเปล่าพี่จะสั่นสิ
เขากะให้ ไม่เอาออก
นั่นเราจะใส่เลย
ใส่ให้ไหม
ใส่โอ
อ๋อ
อ๋อ
้โอ้ยถ้าใส่เปรย์แล้วดูสวยขึ้นเยอะเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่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 
เท่เท่เท่
เนี่ยดูดิ
อืม
โอ้โห
ปีกมันไม่มีอะไรนะปีกมันเป็นแค่ขยับ
แค่ขยับขึ้นลงนี้ใช่ไหม
อย่างเงี้ย
แล้ว
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง
ก็ปีก
อือฮึขยับเปิดเข้าเปิดออก
อืม ตัวนี้แปลงร่างไม่ได้เนาะ
นี่
ตัวนี้อ๋อ
แปลงร่างได้ไหม
นี่
เฮ้
อ๋อ
ย
เท่ด้วย
นี่อย่างนี้
ปีกเหมือนเดวิลนะฮะ
อ่า
รอเลยรอ
อืม
แล้วก็
เลย
พอใส่ปีกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีหาง
ใส่ดาบหน่อย
อันนี้คือ
หางเป็น
เป็นอาวุธ
หาง
ลวดสลิง
ปะหรือว่าติด
มันเป็น
หางเป็นลวดสลิง
ข้างหลัง
มันเป็นหางอย่างเดียวเอง
อ๋อไม่ได้เป็นแส้เนาะ
หางเสือ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีดาบ
เป็นหางอย่างนี้ แล้วมันจะเป็นลวดสลิงมันจะพับมันจะขดแบบไอ้
อืมอืมอืม
มันจะบิดมันจะบิด
นี่ได้
อืมอืมอ๋อ
ได้
อ่ามันจะบิดได้
โอ้สวยเลย
มันจะบิดงอได้
แหมอยากให้ของผมงอได้อย่างนี้บ้างจังเลย
สวยเลย <laughs>
ได้ได้หลายท่าเลย
อ๋อ
อ่ะแล้วทีนี้ ทีนี้ หน้าอก หน้าอกมันเปลี่ยนเป็นหน้าอกเสือได้ คือเหมือนเอาไว้ยิง
อืม อืม
ยิงบียิงยิงไฟยิงอะไรออกไปเงี้ยคือมันก็ดึงออกมาได้เลย
อืม โอ้ดูเท่เนาะ
เท่ครับ ใช้ท่าไม้ตาย
เพราะแต่มันขยับปากไม่ได้นะเป็นแบบ fix เลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
ตัวนี้ไม่มีไฟเนาะ
ไม่ไม่มีครับไม่มี
ไม่น่าจะมีไฟนะเออตาไม่มีไฟ
ไม่มี อืม
รุ่นย่อมเยาตาจะไม่มีไฟ
นี่
ดาบเราไม่ต้องถือแล้วกันนะน่าจะ
นี่
อ่า
หนัก
นี
ถือ่ได้ถือได้ถือได้ แล้วก็
เท่ ดาบดาบมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ต่อมาเป็นอาวุธของเขา
อืม
จะมีกรงเล็บ
อ่ะเปิดไปก่อน
มีโล่มีดาบ
กรงเล็บนี่ใส่ตรงไหน
ตรงนี้พี่ต่อตรงนี้ออกมา
อ๋อถอดไอ้อันสั้นๆก็เหมือนว่ากรงเล็บยื่นออกมา
ใช่
อ๋อ
ก็จะแน่นๆนิดนึง
ของใหม่
ของใหม่ของใหม่ฝืดๆหน่อย ใช้เจลนิดนึงได้อยู่
นี่คุยเรื่องหุ่นมาวันนี้
เรื่องหุ่นครับเรื่องหุ่น
เรื่องหุ่นนี่แหละ
อ๋อ
ใช่ครับ
น้ำมันหยอดนิด
มันยังใหม่อยู่
อ๋
นึงยังใหม่อยู่
อ่า
อ
แป๊บนะ ใช้ไอ้นี่นิดนึง
มันฝืดโอ้เหมือน MetalBuilt เลยนะ
เออมันคือ MetalBuilt จีน
มัน
อ่า
นั่นแหละ
อ่า
รู้ละรู้ละใส่ใส่ใส่ต่อไปใส่ ชืบ นี่มันเป็นกรงเล็บนี้โหโคตรเท่เลย้อ่ะ
โอ ใส่แล้วมันดูแบบดุขึ้นกว่าเดิมนะ
อืม
ดุดัน ไม่เกรงใจใคร
โอ้ถ้าใส่สองข้างก็เหมือนวูล์ฟเวอรีนเลยดิ
ใช่
อารมณ์วูล์ฟเวอรีนเลย
ใช่ถูกต้องนี่กรงเล็บเป็นงี้
ใช่ครับ
อืม
แล้วมันก็จะ action ท่าได้ คือ คือจะไม่ห้อยนะ
ไม่ใส่ คือข้อต่อมันยังแข็งอยู่อะเนาะ
อืม นี่
ตอนนี้มันถอดได้ด้วย
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ถอดได้ ถอดได้ครับเอาไว้เปลี่ยนกรงเล็บไงครับ
อ๋ออ๋อตรง ถอดมาถอดกรงเล็บไงเมื่อกี้ผมไม่ได้ถอดไง
อ๋อเออ อันเนี้ย
อืม
ง่ายกว่าเยอะสวย
<laughs>
ไม่รู้ไง
<laughs> ถือโล่ถือโล่ถือโล่
อ่าข้างหลังมีไอพ่น
ถือโล่ดาบ
ถือโล่ได้ไหมเนี่ย
ถือได้ถือได้ดาบก็ถือได้ นี่
แต่มือมันแข็งมากเลยข้อต่อมันยัง
นะ
ได้ป่ะ
โอ
อ๋อ
้ อ่ะเสร็จละ
ตัดต่อเอา
ขาข้างนี้ทำไมมัน มัน
ขยับได้ขยับได้
มันได้ไหมมันงอได้
เออ มันแบะได้แบะได้อ๋อ นี่มันขยับได้อย่างนี้ขยับ
ไอ้ข้างนี้มันเหมือนขยับไม่ค่อยได้
ขยับได้ขยับได้
ได้ฮะได้
อ๋อ
ขยับได้เป็นไอ้นี่
อืมอืม
โคตรเท่
ดูละ
อืม
โอเค
อ๋อ
โอเค
งานพวกนี้ก็ไม่มีอะไร
ก็
ผมรู้แล้ว
พี่ว่าก็มันก็คือ งานเหมือน MetalBuilt แหละ
ได้สวย
ยังไม่กด
มี
ได้สวย
ยังไม่กด
ฮะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ยังไม่กดกดแล้วเหรออ้าวโทษโทษโทษ
กดละกดละ <laughs>
งานพวกนี้ไม่มีอะไรก็คือได้สวย
คือได้สวยได้ขยับท่าโพสท่ามีอาวุธ
อืม
อืม
อืมได้โชว์เป็นงานโชว์
แล้วก็ เล่นเล่นเสร็จแล้วก็โชว์โพสอยู่ในตู้โชว์
อ่า โชว์
ใช่จัด
สวยๆ
โชว์
ท่า
มีแสงส่องสวย
สวยๆ อ่
อื
ๆอ่า
า
ม
แต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้เล่นแบบ มันไม่ใช่อารมณ์แบบเซนไตนะ
อืมแล้วก็ไม่ใช่เรา
เออเซนไตมันจะแบบตึ๊ก
แล้ว
อะไรเงี้ย
ใช่
แล้วผมบอกว่ามันก็กึ่งกึ่งอารมณ์ MetalBuilt แต่แต่ก็คนละคนละ feel กับ MetalBuilt นะ
คนละ feel ใช่ครับใช่
อ่าคนละ feel
ผมรู้สึกว่าเล่น MetalBuilt ก็ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าอ่า
อืม
อ่าจะจะจะบอกอย่างนี้มากกว่า
ตัวนี้ผมให้อารมณ์เหมือน
อืม
figure
อืมยังมีเหล็ก
figure นิดนิด
figure เหล็ก
อ่า
แล้วก็ไซส์ใหญ่
จุดขยับเยอะดี
แต่แม่งคมชิบหายเลย
อารมณ์ Hot Toys เปล่าวะ
ใหม่อะ
<laughs> คงไม่ถึง
Hot ทอยก็แบบนี้มีอาวุธมีอะไรเหมือนกัปตันอเมริกาก็จะมีโล่มาถือ
ก็ ก็ใกล้เคียงก็ Metal Build อ่ะ
อะไรเงี้ย
ก็ใกล้เคียงก็ Metal Build
ถูกไหม แต่ แต่ฮอตฮอตทอยไม่ไม่มีเหล็ก
มีดิหลังๆเป็น die-cast ไง
รุ่นใหม่ไง รุ่นใหม่ไง ไอรอนแมน
เออ
กัปตันอเมริกาพลาสติกล้วน
เออ
อืม
อย่างอย่าง อย่างที่บอกแหละว่าจะจะเทียบ MetalBuilt เลยไม่ได้หรอก MetalBuilt งานมัน
ครับ
งานมันดีกว่าเยอะตัวนี้อย่างที่บอกพลาสติกมันก็คม
อ่า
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 แต่ถ้าเทียบถึงน้ำหนักอ่ะ
อ่าอ่า
ก็ก็ได้อยู่
น้ำหนักได้
รูปทรง
รูปทรงได้ดีไซน์ได้
อ่า อ่า
สีสัน
อาจจะแบบ
สีสัน
สีสัน
สีสันก็ได้
ราคาได้
ราคาได้
อืม
อ่าถ้าถ้าแต่ว่าแต่ว่า
ต่างกัน
ไอ้ที่ได้เนี่ยคือไม่ได้ไปเทียบกับ MetalBuilt นะ MetalBuilt อีกอย่างหนึ่ง
อ่ามัน
MetalBuilt มันดีกว่าอยู่แล้วแน่นอน
อ่า
อืม
แต่สำหรับคนที่ชอบ คนที่ชอบสไตล์แปลก
อ่า
อืม
ๆอ่าหุ่นแบบออกแนวแบบจีนๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วออก ออกก็คือเหมือนชอบกันดั้มอ่ะแต่ว่าแบบ
อ่าอ่าอ่า
เป็นทรงแปลกๆ
อ่า
ครับ
เออก็อาจจะมานั่งตั้งรวมกันได้เนียนๆกัน
อ่า อ่า
ใช่
ไป
อ่าเพราะเราเราเราไม่ได้บอกว่างานจีนมันจะทำดีเท่าเท่าเท่าบัน
ใช่
อ่า
ไดได้หรอกนะ
อืม
ไม่ไม่ไม่มีทางบอกเลยไม่มีทาง
แต่มันก็มีดีไซน์ที่ของมัน
อืมมันดีมันมันมันดีได้ในแบบในแบบมันแค่
เป็นของตัวมันเอง
อ่าใช่ใช่
นั้นเองแหละแต่บางคนอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้
เขาก็เอาจุดขายที่บอกว่าเอาวาตารุมาขยายให้เป็นสเกล
ใช่ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
ปกติ
ใช่ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มี
ถูกต้อง อ่า
แสดงว่าตัวอื่นๆมันก็ทำขยายมาเป็นสเกลปกติก็มีทุกตัวป่ะของวาตารุ
ก็มีมีมีริวจินริว
ริวจิน
มี
จินริวโอริวชื่ออะไรนะไอตัวที่เป็นเป็นร่างสองอะ
ริว เออไม่รู้
ร่างสอง
ร่าง
ไม่
เหมือนกัน
สองไอ้สีขาวอ่ะ
เอ๊ะ
อันนี้ร่างแรกร่างสองเป็นสีขาวที่แปลงเป็นนก
ริวริวจินมารุ ริวจินโอ
ตัว
ริวนั่นน่ะนั่นแหละครับ
หรือ
มันมันริวโอมารุเหรอชื่อริวโอมารุมั้ง
เออ
เอ่อไอ
อืม
ใช่
ตัวที่สองที่เป็นนกอ่ะก็มันมันก็มีอีก
โยมารุ
อ๋อ
ตัวหนึ่ง
โอเค
อืม
ส่วนตัวที่สามเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็น อะไรวะไทยอะไรวะ King Slayer อะไรทุกอย่างที่ดาบยาวๆ
อือหืออือหือ
อืมอืม
มีแต่อีกตัวนึงผมไม่รู้ว่าไอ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 ค่ายนี้มันออกมาอะไร
แต่ถ้าใครชอบก็ลองไป
เพราะตัวนี้ตัวที่สี่
search ดูอะไอ้ Devil อะไร
อ่า Devil Hunter
Devil Hunter มันออกมาแล้วห้าตัว
เออ อ่าแต่งานงานก็โอเคในระดับหนึ่งสักหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า โอเคโอเค สี สีสี
ใช่
สีสวย
สีสวยดี
อืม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 
อืม
สีเหลืองสีแดงตัดกัน
อย่างที่บอกชอบหลายๆอย่าง
น้ำหนักได้
อืมน้ำหนักได้โอ
อืม
อ่า
ครับ
เค
คือค่าย Devil Hunter ต้องมาจ้างกูเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแหละ
<laughs>
อ่ะโอเค ก็พอหอมปากพอเดี๋ยวถ่าย
ครับ
insert ให้ดู
ครับ
ได้ได้
ถ่าย insert ให้ดูแล้วก็ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยว
นะฮะ
เพราะมันมันไม่มีอะไรมันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมาย
อืมใช่ใช่
อืม
อ่าก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยที่ช่อง
RoboCafe คร
โอเค
โอเค
ับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ